สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้นะคะดิฉันชวนผัวมาเข้าป่านะคะ ก็คือ พาให้แฟนนะคะ พามาเก็บผักบุ้งป่านะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าป่าไปทางด้านหลังตรงนู้นนะคะ เดินไปตรงนู้นเนาะ นี่นะคะ ให้ดูวิวตรงนี้นะคะ สวยมาก ดูวิวด้านหลังดิฉันนะคะ สวยมากค่ะทุกคน ช่วงนี้นะคะ ดอกไม้ดอกหญ้านะคะกำลังออกดอกบานกันนะคะ นี่นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นฟาร์มเนาะ แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็น เป็นเหมือน เป็นข้าวบาเล่ไหมอะที่เขาเอาไว้ทำพวกขนมปังอะไรอย่างงี้นะคะ เป็นวีดนะคะ นี่ มันยังไม่เหลืองนะคะ มันยัง เขียวอยู่นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงป่าแล้วนะคะ นี่นะคะ ภายในป่าเขาน่าเดินมาก นะคะ คนมาเดินกันเยอะอยู่นะนี่นะคะ ต้นผักบุ้งป่าเดี๋ยวให้ดู นี่นะคะนี่ต้นมันสูงแล้วนะ นี่เห็นไหม แต่ว่า มันจะมีต้นหมามุ้ยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ คันมากมันจะแบบยิบยิบยิบขึ้นมาเลยเนาะ ก็เนี่ยเดินเข้าไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปฝั่งข้างหน้าหน่อยนะคะ เรามาเก็บฮอรุนแดนะคะ อันนี้มันมีออกดอกแล้วบาง ขาวๆนะคะ แต่มันยังเป็น ดอกเขียวๆอยู่นะคะ เดี๋ยวรอให้ น่าจะประมาณสัก2 อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกรอบนึงเนาะ นี่นะคะ ยอดมันแบบว่าตรงนู้นน่ะ เก็บได้นะ แต่ว่ามันมีต้นหมามุ้ยไง นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงที่มันมียอดอวบๆดีกว่า หมามุ้ยเขาเยอะมาก ต้องระวังนะคะ เนี่ย เต็มเลยดูสิต้นเขาโตๆทั้งนั้นเลยนะคะ เราเป็นผู้หญิงที่พกถุงค่ะทุกคน มันไม่ค่อยมีเป็นตอเล็กๆน่ะ นี่นะคะ มันก็จะเก็บง่ายๆอันนี้มันเริ่มแก่แล้วอะ ตอมันไม่อวบนี่เดี๋ยว นี่นะคะ เนี่ย อวบ ฝรั่งกับสิงงเนาะ อีนี่มันมาเห็ดอย่างอยู่กลางป่า ปีนี้เราไม่ได้ไปเก็บกระเทียมป่าเลยนะคะทุกคน <laughs> แล้วดูดิฉันใส่เสื้อมาเข้าป่า มันแมนบ่นี่เธอ นี่นะคะ มีตลอดทางเดินเลยนะคะ ที่รัก can you stop here? I think last year I get this from this one.
But then I see also huge.
Yeah, so big.
Biggest one I've ever seen.
Yeah.
Wow.
Oh wow. It's
They like to grow together. Huh?
yeah.
Yeah, when we kids, we say, okay, I give you 5 franc if you walk through here.
Oh wow.
<laughs> And then we always say, if you hold on your, then it not sting you. But it, yeah, it not really works.
Oh really? Still. Oh wow. Yeah.
And here is so many.
มันสูง
We have to find here.
แล้วอ่ะเธอดูดิ
Here actually, not too many. What is it you want? The leaf? You look here.
ฝรั่งงงนะคะว่าอีนี่ทำอะไร You know what I see? <laughs>
The bug.
No, it's the one. <laughs> Yes. My God. แป๊บหนึ่งนะ ต้องหาแบบ ฉันเราเป็นคนที่กลัวหนอนนะเธอ โอ้ยขนลุกแหม I have a อะไรนะ chicken skin. Oh, inside there is big. I would like to go in, but I so scared. I'm not scared with the thing itchy, but I scared with the worm. โอ้ยเธอ มันร้อนมาก ฝรั่งงงแม่ว่าอีนี่เฮ็ดหยังนะ มาเก็บผักบุ้งป่าค่ะ ยอดใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เอาไปทำแกงเทโพนะคะ ดีนะฉันใส่ขายาวมา รอบที่แล้วฉันใส่ขาสั้นมานะ จ่มหยังอยู่ผู้เดียวนี่ ขับรถมาจากซูริกนะคะ เพื่อที่จะมาเข้าป่า เก็บผักบุ้งป่าค่ะทุกคน อะอะ อะนั่นโดนแขนกูแล้ว นี่นะคะ มาถ่ายรูปสวยๆได้เลย ไม่ค่อยมีคนนะคะ แล้วก็ร่มรื่นมากค่ะทุกคน สวยมากเลยอะ เมื่อกี้ก็ได้ไป 2-3 รูปนะคะ ป่านี้อยู่ที่บาเดนนะคะ ชื่อเบลเด็ก เบลเด็ก นะคะ มันมีรถบัสมาจอดถึงที่เลยนะ แล้วมันมีร้านอาหารด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากมาอะไรอย่างเงี้ย มาเดินเล่นนะคะ มาเดินเล่นกันแบบว่ากับครอบครัวนะคะ มาปั่นจักรยานก็ได้เนาะ นี่นะคะ คือแบบร่มรื่นมาก เขียวขจีมากนะคะ เดี๋ยวก็ผักบุ้งนะคะ เราก็จะเอาไปทำแกงเทโพนะคะ แล้วก็นี่แหละค่ะ สำหรับการมาเก็บผักบุ้งในวันนี้นะคะ ชุดที่ฉันก็จะแรดๆหน่อยเนาะ คือเข้าป่านะคะ <laughs> ถามว่ามันอันตรายไหม สำหรับเราเราโอเค แต่ว่าก็ไม่แนะนำเนาะ แต่ว่าเราก็แค่แบบเนี่ยไปตรงขอบๆตรงนี้นะคะ มันก็เลยแบบไม่ได้อะไรมาก แล้วเราก็ใส่ขายาวมาด้วยนะคะ เฮ้ย ตรงนี้นะคะเป็นป้ายรถเมล์นะคะ ทุกคน นี่นะคะ รถเมล์ก็จะมาจอดตรงนี้เลย แล้วก็พากันเดินได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีที่จอดรถให้ฟรีค่ะ ข้างในตรงนี้เขาก็จะมีร้านอาหารให้ด้วยนะคะ เห็นไหม เป็นร้านนั่งนะคะ ทุกคน แล้วก็มีสนามเด็กเล่นด้วยเนาะ วิวตรงร้านอาหารนะคะ ทุกคน เราเคยมาตรงนี้แล้วนะครั้งหนึ่ง เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนะคะ นี่ ตอนนี้เขียวขจีมากเลยค่ะ นี่นะคะ ผักบุ้งป่าของเราเนาะ ก็มันก็เริ่มแก่แล้วนะคะ ยอดมันก็จะไม่แบบว่าไอ้นี่เนาะ ก็มีบางยอดที่แบบยังอ่อนๆอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกงเทโพกันนะคะ น่าจะได้วันพรุ่งนี้นะ เพราะว่าเราคิดว่าเรามีสามชั้นในตู้เย็นแต่เราไม่มีนะจ๊ะทุกคน พรุ่งนี้ต้องไปซื้อก่อนเนาะ และนี่แหละค่ะ ก็คือทริปเข้าป่าวันนี้นะคะ ก็ไปเก็บผัก ป่ามากินกันนะคะ ก็แบบว่าเราก็ไม่ได้รู้เรื่องเยอะหรอกก็แค่แบบว่าอันไหนที่เรารู้เราก็เอามาทำกินดัดแปลงกินก็ลองดูนะคะ มันก็โอเคอยู่นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วเนาะบ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ